แล้วก็ดักแด้อธิบายนิดนึงจิ้งหรีดกับสดิ้งต่างกันยังไงเอ่ยอ่ามาช่วยถือหน่อยอ่าจิ้งหรีดกับสดิ้ง <coughs> จริงๆอ่าจิ้งหรีดตัวสีดำก็เรียกว่าทองดำ อ่าจะตัวใหญ่มีไข่อันเนี้ยชาวบ้านชอบกิน แต่คนรุ่นใหม่ไม่ไม่ชอบกินเพราะมันสีดำมันน่ากลัว <laughs> สองอ่าสดิ้งก็คือจิ้งหรีดทองแดงเล็ก หรือจิ้งหรีดขาวนี่เอง ซึ่งตัวนี้มันออกไข่เร็วมันตัวเล็กซึ่ง อ่าสีมันไม่น่ากลัวนะวัยรุ่นจะชอบกินเปิดตลาด และอีกอย่างหนึ่งก็คือดักแด้ ดักแด้ทำไมเราทำแค่สามชนิดนี้จริงๆเราจดอย.แมลงถึง แมลงถึงแปดชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้วงรถด่วนรวมถึงแมงป่องด้วย แต่ว่าในการส่งออกของเราหรือในการเข้าห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆมันต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าแมลงของคุณมาจากฟาร์มไหน อย่างแมลงซองนี้ มาผลิตเรารู้เลยยิง คิว อาร์ code รู้เลยว่าผลิตวันที่เท่าไหร่ มาจากฟาร์มไหนกินอาหารเบอร์อะไรพ่อแม่พันธุ์มาจากจังหวัดไหนมันต้องตรวจสอบได้ขนาดนั้นนะครับถึงจะส่งออกได้ เขาถึงรับการยอมรับ ของเรามีสามสีด้วยกัน ถ้าดักแด้นี่นะเราก็ ใช้เป็นสีฟ้า มีงานวิจัยรองรับนะครับว่ากินดักแด้ยี่สิบสองตัวเท่ากับไวอาก้าหนึ่งเม็ดนะครับเออ
อืม
เออจะกินบนรถหลายเด้อกลับไปบ้านก่อน
ดีกว่าน้ำมะพร้าวนะพ่อเอออันนี้กินแล้วไม่ฉี่
เออ
น้ำมะพร้าวก็คือด้วยหกเหรอ
เออ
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 ไม่รู้ลงทุนเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
เออ
สิบสอง
อันนี้
สิบสองตัว
นักวิจัยทางเภสัชทางม.
เท่ากับไวอาก้าหนึ่งเม็ด
อุบลก็ วิจัยมาแล้ว
เดี๋ยวมะพร้าว
อืม
ทำไมเราใช้
สิบสองตัว
ถ้าพริกเอาเปลือกมะพร้าวดิ
สีฟ้าเนื่องจากดักแด้เนี่ย
รับรอง
พอเขา
แดกแด้ขายไม่ทัน
พอเขาออกจากดักแด้เป็นอะไรครับเป็นผีเสื้อมันก็เหมือนนางฟ้าครับเลยใช้สีฟ้า
ออก
อ๋อ
อ่าแล้วก็จิ้งหรีด
มาเป็นอันนั้นได้ ถ้าออกมาเป็น
เริ่มต้น
เราวิจัย
มันก็มาจากธรรมชาติแล้วก็ใช้สีเขียวอ่าแทนธรรมชาติ
ได้แล้วก็ ยาโฆษณาไม่ได้เป็นอย.
ส่วนสดิ้ง
มันจะเป็นอย.ของยา
อ่า
แต่เราไม่ได้โปรโมท
ด้วยความสดิ้งผมนึกถึงพวกสกอยนะพวกเด็กวัยรุ่นนะอ่าสีชมพูก็จะน่ารักเนาะเออถ้าเอาสีแดงมันก็จะไม่สดิ้งแล้วมันจะแรดรับ
แต่ว่าดักแด้ ตัวนี้ คือมีสารต้าน คือยารักษาได้ อันนี้คือได้
ก็มี
ได้หมดครับก็เลยตัวหอย
มีสามชนิดนี้แต่ว่าหน้าก็จะ
เดียวกันด้วย
อ่ากระจายไปอีกจริงๆแต่ก่อนผมก็มีฟาร์มแมงป่องด้วยแต่แมงป่องตอนนี้จับจน
ก็ตัวที่ ต่อต้านมะเร็ง เอารักษามะเร็งลำไส้ได้
สูญพันธุ์ไปแล้ว <laughs> อ่า
เราไปเรื่องยาได้ได้
ตอนนี้ จิ้งหรีดของเราวิธีการเลี้ยงเนาะ เดี๋ยวหันมาทางนี้ทุกคนก็เคยเห็นจิ้งหรีดแล้ววิธีการเลี้ยง เอ่อ เลี้ยงง่ายครับ ปัญหาก็คือตลาด
ไม่น่ารัก ที่
ที่บ้านแสนตอที่แถวพระธาตุขามแก่นอ่ะตายายเลี้ยงมาส่งนะ
แล้วก็ ต้านแมลง การลดแมลงก็อย่างคือ
ตาอายุเจ็ดสิบห้ามั้งตายายสองคนรวมกันอ่ะร้อยห้าสิบปีอ่ะเลี้ยงกันสองตายายแทนที่จะรอเงิน
เราจะโปรโมทมาตัวลดแมลงตัวนี้ มันจะลดออกมาเป็นยามันจะลดแมลง เราเติมยา
เบี้ยคนพิการแปดร้อย
คือ เพิ่ม
ต่อเดือน
ตัวนี้เราโปรโมท
สี่สิบห้าวันแกได้เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นกว่าเลี้ยงสองตายาย
ถ้าเป็นคน เหลือชุมชนนะ
ก็ได้ช่วยเหลือสังคมหรือเด็กปสี่
ก็ต้องควบคุมมาตรฐาน
ปห้า ก็มีรายได้สามารถเลี้ยงได้ครับ
แรก ขึ้นยกระดับตัวเอง
วิธีการเลี้ยง
เพื่อมา support
<coughs> มันจะมีชุดเลี้ยงอยู่
แต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้
ประมาณสองพันห้าร้อย หรือทำเองก็ได้
ก็รู้เลยว่ามาตรฐาน
เราก็จะทำกล่องขึ้นมา
ครับ
เพื่อเป็นคอกอ่า ก็จะ กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรยาว สองจุดสี่ เมตรอ่าสูงประมาณ แปดสิบ เซน แต่ตัวเนี้ยก็จะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้หรือใช้ยิปซัมก็ได้แล้วก็ตีโครงขึ้นมาตีโครงขึ้นมาแล้วก็ ใส่ <coughs> เอ่อรองพื้นด้วยพวกหญ้าเนเปียพวก กล้วยหรือพวกใบมันต่างๆแล้วก็เอาไข่มันจะเป็นขันขันละห้าสิบบาท วางหกขัน อ่าแผงไข่ประมาณสองร้อยแผงแผงหนึ่งก็ร้อยร้อยบาทไอ้แผงหนึ่งประมาณหนึ่งบาท แผงหนึ่งประมาณหนึ่งบาทก็สองร้อยบาทก็มาเรียงวิธีการเรียงจะเรียงแบบนี้
ใครจะคัน หกคัน
ของผม
เลี้ยงแบบประกบอย่างเงี้ยมันจะมีช่อง ไม่ใช่ว่าอยู่อย่างนี้นะเลี้ยงที่ เพื่อให้มันมีช่องในการหลบในการหลีก อย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ใช้อาหารอาหาร แต่ก่อนเราใช้อาหาร ใช้ สมัยแต่ก่อนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วใช้อาหารไก่เล็ก ใช้อาหารไก่เล็กแต่ตอนหลัง บริษัทหลายๆบริษัทเริ่มจาก ซี พี เลยทำอาหารหัวอาหารจิ้งหรีดโดยเฉพาะเลยเป็นอาหารจิ้งหรีดก็อยู่ที่ประมาณ กระสอบหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ ห้าสิบบาท ก็เป็นถอดพวกข้าวโพดเพราะอาหารไก่มันจะมีข้าวโพดมันแข็งจิ้งหรีดกินไม่ได้ก็ถอดข้าวโพดออกมาหรือบดข้าวโพดให้มันเล็กบดละเอียด ตัวนี้ออกมา
ขึ้นเหรอ
ที่โคกกรวดที่โคราชผลิตวันหนึ่งห้าสิบตัน
งอนเหรอ อืม
ผลิตอาหารห้าสิบตันท่านคิดดูปริมาณคนเลี้ยงจิ้งหรีดเยอะขนาดไหนห้าสิบตันคนคนต้องการเยอะขนาดไหน เออ แล้วก็ เราเลี้ยงสี่สิบห้าวันโดยเฉลี่ยนะครับประมาณสี่สิบห้าวันถ้าช่วงหน้าร้อนอาจจะสี่สิบวันมันจะโตเร็วช่วงหน้าร้อนมันร้อนมันก็กินดีแต่ช่วงหน้าหนาวนี่มันก็จะเหมือนคนเราครับไม่ค่อยอยากขยับกินน้อยมีแต่จะนอนอย่างเงี้ยก็จะอยู่ประมาณห้าสิบวันแต่เฉลี่ยก็อยู่ที่สี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวันพอเราเอาแผงไข่มาวางเสร็จอ่าปล่อยจิ้งหรีดเสร็จ หลังจากนั้นให้อาหารครับ ก็มีถาดอ่าถาดเหมือนกับ
แล้ว
ไอจาน
คน
จานรองกระถางครับให้น้ำ
ก็
ให้ ให้อาหารให้น้อยๆครับ
คน
ให้น้อยๆแล้วก็สังเกตมันค่อยๆเพิ่มเข้าไปให้มันกินหมดวันต่อวัน
น่าจะมาเมมีนาเมษา
ให้มันกินแต่ว่าตอนที่มันเล็กอยู่ประมาณ
ก็ถึง เมษาปอย
สองอาทิตย์แรกประมาณอายุประมาณสิบห้าวันยี่สิบวันในน้ำอ่ะควรจะมีผ้า
เข้า
ผ้าเพราะว่าบางทีจิ้งหรีดมันอ่อนแอมันลงไปปุ๊บมันจมน้ำอืม บางคนก็ใช้หินแต่ผมว่าแนะนำว่าใช้ผ้าดีกว่ามันจะได้ซักได้อะไรได้เราจะได้เห็นเศษ เศษจิ้งหรีดด้วยถ้ามันตายมันอะไรบางคนใช้หินอย่างเงี้ยมันไปตายจมหรือบางคนใช้แกลบอย่างเงี้ยมันเป็นที่ดักเชื้อโรค หลังจากก็เปลี่ยนอาหารกับเปลี่ยนน้ำ ทุกวันตอนเช้า หรือตอนเย็นก็ได้แล้วแต่คุณ เปลี่ยนทุกวัน น้ำไม่ต้องไปน้ำเปล่าเนี่ยครับ ไม่ต้องเป็นน้ำอะไรนะผสม อี เอ็ม ไม่ต้องครับ เอ่อหลังจากนั้นก็เปลี่ยนทุกวันพอใกล้ เอ่อพอ ใกล้จะจับแล้ว ก็งดอาหารสักสองวัน เพราะว่ามันกินหัวอาหาร มันจะมีความ ความความคาวของหัวอาหารเยอะดังนั้นเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นฟักทองเอ่อให้กิน ก่อนจับหนึ่งวันหรือสองวันอย่างเงี้ย ฟักทอง บางคนก็ใช้กล้วย บางคนก็ใช้ข้าวโพด แต่ผมเห็นว่าฟักทองมันดีคือมันไม่ค่อยเน่า บางคนอยากลดต้นทุนไปเอากล้วยหลังบ้านมา บางทีกล้วยบางบางหวีมันเน่าอย่างเงี้ยจิ้งหรีดก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะ ดังนั้นฟักทองเป็นสูตรตายตัวของเรา ก็การเลี้ยง มีแค่นี้จริงๆบ่อหนึ่งขนาดโต๊ะนี้นะ